ตอนนี้มันจะคล้ายๆเมืองนี่ป่ะครับคล้ายๆกับไอ้เมืองนั่นแหละ
An enemy siege tower is preparing to advance.
อ๋ออ๋อไม่ใช่ด่านไม่ใช่ด่านที่ว่าที่ปืนใหญ่แรงอ่ะ
Enemy
รู้สึกว่ามันคล้ายกันนะ
preparing to advance.
เดี๋ยวผมมาเข้าห้องน้ำ
เมืองที่เข้ามาตีส่วนใหญ่มันจะยึดบีก่อนนะครับ
อืมได้
The enemy siege tower is advancing.
ต้องไปกัน ห้องน้ำก่อน
An enemy siege tower is preparing to advance. The enemy siege tower is advancing.
ว้ายไม่ได้ยิงบ้าบอ
The enemy siege tower is advancing. Unit, assemble! The enemy siege tower has reached the walls.
ยังเล่นหลวงพี่กันอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ควันหลงควันหลงหลงพี่
The enemy battering ram has
หลวงพี่มันกาก มากเลยนะครับตอนนี้ ปั่นแม้แนะนำก็ไม่ตาย
มานั่น มาแล้วมาแล้ว เกือบไป
เมื่อก่อนโคตรโอพีเลยครับหลวงพี่
ขออนุญาตกินสับปะรดแป๊บหนึ่ง
เออกำแพงแตกแล้ว
The enemy siege tower has reached the walls.
เยอะครับยกเนี่ยนะ
Get in position!
An enemy battering ram has been destroyed.
มันมาอ้อมทางนู้นแล้ว ตรงนี้เยอะนะครับตรงนี้เยอะทาง supply เยอะ มันมากันเต็ม จะเอามันลงเลยนี่ มาเข้ามา
เอา Ripper มาทิ้งซะแล้ว
Ripper ตัวเก่งนะเอามันทิ้งทำไม เป็นผมจะไม่ทิ้ง Ripper นะ ชาวนาเหรอครับ ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อไอ้ม้า ชาวลี เป็นม้าอะไรสักอย่าง มาเลยหลวงพี่หลวงพี่
ลงแล้วลงแล้ว
มาหลวงพี่มาหลวงพี่มา หลวงพี่มา หลวงพี่มา พี่กากนะ ตายหมดตายหมด
ผมคลิกซะขนาดนั้นมันจะไม่มากันได้ไง
Gate has been destroyed.
ประตูพังนะครับประตูกลาง
เอ้าตายเลยเว้ย
Unit is retreating.
ไม่โดน กาลฮัดอยู่ข้างบนครับ โอ้ยกาลฮัดอยู่ข้างบน เชี่ยกาลฮัดวิ่งมาแล้ว
มันจะมายึด supply นะ
อังเดิลเนี่ย ไม่เสียดายไม่
补给点，补给点。
ตรงเอเยอะครับตรงเอเยอะมาก
กำลังไป
ไปยึดแล้วอะ
那堆火枪给他吃了。
สวัสดีครับ
โอตีอย่างไวไหม
ว่างเดี๋ยวเตะจีนออกให้
โอเคครับ
ตอนนี้กำลังโดนถล่มอยู่
<chuckles> คนตลกเลยนะ
ใช่มันเอา RPG ยิงยัดมาเรื่อยๆเลยเนี่ย
<chuckles>
โอ้
มันบุกไม่แตกเลยนะ
เข้า
พาผ้าเลียวตรงมา
อย่างมัน
อุตส่าห์พาเหลียวตรงมา ไม่เข้าหรอ
จะเข้าอีกแล้วรอบ
ติ๊กให้สักขนาดนั้นนะ โอ้ย
ไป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 
เต็มหน้าเลยมึงเอ้ย
อ้าว ถอนแล้ว
วางเทปเด้อ
โดนแล้วมันจะระวังเซฟเตอร์
ฆ่าให้ยับครับฆ่าให้ยับ
โดนแล้วครับ
โดนแล้วจ้ะ
ไล่ยูนิตมาแล้ว
โดนแล้วเทป
ตีตูดมัน วิ่งดาหน้าชนกับมันเลย ระวังกาลฮัตครับระวังกาลฮัต
กาลฮัตก็
กาลฮัตมาเลย
กาลฮัตกับกาลฮัต
กดมัน ถ้าอย่างดูเดือด โอ้โหเรียงกันข้างบน
Our principles are beyond your
นั่นไงนะไอ
2 3 4 5
ทิศสองตีเราอะเล่นดีโคตรโคตรดีเลยจริง
เอเกียร์